ดาตันจรารักษ์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะ พิมพฤดา ตันจรารักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 3 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พรรคภูมิใจไทยค่ะ วันนี้นะคะดิฉันมีเรื่องจะหารือท่านประธานค่ะ ผ่านไปยังกระทรวงศึกษาธิการนะคะในปัญหาความเดือดร้อนของนักเรียน คุณครู และบุคลากรทางการศึกษาค่ะ เนื่องจากโรงเรียนหลายแห่งเลยนะคะ ในพื้นที่ของดิฉันนะคะ ก็คือในเขตอำเภอวังน้อยอำเภออุทัยและอำเภอภาชีค่ะ มีปัญหาที่คล้ายคลึงกันนะคะ ก็คืออาคารเรียนหลายแห่งนะคะชำรุดทรุดโทรมและเป็นอันตรายต่อน้องๆนักเรียนค่ะ บางที่นะคะหลังคาก็เปิดเนื่องจากพายุลมฝนค่ะ บางที่พื้นไม้กระดานก็ชำรุดนะคะ จนทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ส่วนบางที่นะคะ โครงสร้างอาคารก็มีความเก่าและเสียหายมาก จนอาจจะก่อให้เกิดความอันตรายถึงชีวิตของน้องๆนักเรียนนะคะ ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นลูกหลานในชุมชนของพวกเรานะคะ ซึ่งปัญหาที่ต่อเนื่องกันมาก็คือน้องๆนักเรียนเนี่ยมีห้องเรียนนะคะ ไม่เพียงพอต่อการใช้งานค่ะ จึง คุณครูเองนะคะ ก็ต้องจัดสรรห้องเรียนเท่าที่จะมีนะคะ เท่าที่จะเหลืออยู่นะคะ เท่าที่จะใช้การได้อยู่ให้กับนักเรียนนะคะ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่พ่อแม่และผู้ปกครองไว้ใจจะฝากบุตรหลานเอาไว้ค่ะท่านประธาน จึงอยากจะฝากท่านประธานนะคะ ไปยังกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ให้เร่งรัดจัดสรรงบประมาณนะคะ มาปรับปรุงซ่อมแซม รวมถึงก่อสร้างอาคารที่มีการจำหน่ายไปแล้วนะคะ เพื่อที่โรงเรียนค่ะจะได้เป็นสถานที่ที่ปลอดภัย และได้รับความไว้วางใจในการฝากลูกหลานไว้อย่างที่ควรจะเป็นค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญท่านกัน